สำหรับใครหารถท่องเที่ยวสักหนึ่งคันนะครับ คันนี้ผมแนะนำมากขาย 399,000 บาท ปี๊บจากศูนย์ครบ 3 ใบเลย BMW นะครับ R1200GS LC ปี 2013 วิ่ง 14,000 กิโล มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ เดิมๆแห้งๆเนียนๆนะครับ โอ้โห มาสำหรับใครหาอยู่นะครับมาดูรายละเอียดกันครับ สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานเลยนะครับ คิวทรงสูงนะครับก้านลมอย่างดี การ์ดไฟหน้ามีให้เสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ การ์ดด้านในมีมาให้ด้วยนะครับ ใสๆ crash bar จาก BMW นะครับ แล้วก็สปอตไลท์มีให้ 1 คู่ คอท่อใหม่ๆ ใสๆ นะครับกรองซ้ายขวาบนจากศูนย์พร้อม rack ตรงรุ่นนะครับ มีให้ครบๆเลย สีถังเนียนๆนะครับมีเนจากศูนย์ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว touch screen นะครับนี่ปึ๊บสปอตไลท์ต่อแยกด้วย ครบๆเลย สวยกริบดูยางกันนิดนึงนะครับ ยางพร้อมใช้งานนะ ยางคอนตินะครับ ให้ดูดอกกันหน่อย เป็นไงมาดูตัวเครื่องฝั่งนี้กันบ้างนะครับ เดิมๆเนียนๆแห้งๆนะครับตีนโป่งตีนเป็ดมีให้ครบเรียบร้อยเลยนะครับ ตีนเป็ดนะครับทูลาเทคนะ โอเค มาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ 14,790 กิโลนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับกำลังจะหมดหน้าฝนแล้วกำลังเข้าหน้าหนาวหา touring สักหนึ่งคันไม่ข้าม 400,000 โคตรเหมาะเลย 399,000 บาทเท่านั้น ปี๊บครบพร้อมออกทริปแบบนี้ อย่ารอนะครับ ฝากกดติดตามผมด้วยสวัสดีครับ